ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับ อพอดีเวลาว่างนะครับ ผมก็ได้ นึกถึงเกมขึ้นมานะครับ ตอนเล่นยามละออนนี่นะนี่นะครับก็คืออคือเกมแม่กาหวงไข่นะครับ ผมแสดงบทเป็นแม่กานะครับ จะเวียงถุงน้ำเนี่ยครับ ส่วน หนุ่มๆทั้งหลายนะครับ ก็เป็นคนขโมยไข่ไข่ของแม่กานะครับ ลุกขึ้นมากำคน คนใด ที่รอดจากแรงเวียงนี้ไปได้ก็ถือว่าผ่านนะครับ ต้องลุกเวยเกมนี้ก็ต้องใช้ความสามารถคือความเวยนะครับ โอเค เอากันหรือยังใครจะเป็นคนเริ่ม <laughs> อ่าครับต้อง ต้อง
ตามเข้าไปละ
เอาเริ่มได้ เดี๋ยว เอาเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่อยู่นี่รอครับเดี๋ยว
เอาเอา
รอดแล้วไปเลยเอาไปนั่งเลย
ได้ละเอามาผู้ต้ม
ต่อไปบนปูต้อมล่องแตก เอาแม่นๆเนอะ
ต้มตั้งใจเป็นโดน
เอาต่อไปผู้ชายมาได้ละนั่นฟาวละเดี๋ยวจะชิงแชมป์กันอยู่แล้วถ้าใครผ่านไปจะชิงแชมป์
อันนี้คือจริงแล้วป่ะ
อันนั้นคืนชิงละเดี๋ยวนั่งก่อน เดี๋ยว มันลุดมันลุด
อันนี้ยืนรอแล้ว
เอาตาผู้ชายนั่งดีๆเอาผู้ชายขึ้นมาเลยมาเอาก๊อก
ยืนรอแล้ว
อ้าว ยังมาเรียก
ไม่หาเนี่ย
ยังมาโดนเดี๋ยวเดียว ลุกแรกคุณก็ลุกเวยๆอ่ะ
หน้ามันดีอ่ะ
ลุกเวยๆมามาเอาก๊อก
การการใช้การตั้ม
มาเวยๆมาเวยๆแหละ
เอาเลยลบ เอาเลย
ก็
ลบอีก
มาโอ้ก็
ต้องได้คนขอคนขอ
ท่านทำไม่ได้อย่าคุณลุกมา
ไอ้กอกน้อยนั่นเป็นรางวัลที่สอง
ลุกนั่งเลยนั่งอย่างตะกี้ ครับผม
ดีๆชื่อกัน
กระจายลุกมา กระจายลุกมา ก็คุณมาแม่เว้ย อ่ามันมาได้อ่ะ
ผมมันได้เข้า
ไอ้เซม คิงอย่ามาเล่นก็หาคนเดียว เสื้อผ้าเปียกหมดแล้ว ไอ้ควาย
ลบไปเถอะเอา เอา เอาผ่านมาผู้ชาย
ตายเอามา
ลบดีๆกะคิดมาเข้าไปอีกก็จะโดนกะ ฮะ
ก็คิงอ่ะคิงไป
ก็ชิงมาโยกชิงมาลบมาโล
เหมือนสมรักอ่ะสมรักคำสิงอ่ะ
แม่แหวนได้เปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวที่มือ
มาเลย เอาผ่านไปเลย เอาเอาตาชิงแชมป์กับกี่คน
โอ้ไอ้โดมเป็นผู้ยืนรอนี่รอบชิงแล้ว
รอบชิงเอาผู้ชายกับโดมสองคน
ลอง
อ๋อเอาผู้ชายกับโดมสองคนมาเพ่อยู่ใกล้ๆกันฮะ ชิงมานั่งกับโดมฮะชิงสองคนเนอะ
ดีๆกัน
อันนี้ชิงแชมป์ผู้ชายกับโดมสองคนเนอะ ผู้ชายถอดเกียบมาเปรียบเปิ้ล
อ่าเปิ้ลมาใช่
เอาใครจะเข้าก่อนเอาลุงโดมเข้าก่อนเดี๋ยวฟังเถอะได้สักห้ารอบก่อนเอาเริ่มได้ชิงแชมป์เนอะ เอาจะไปเลยอันนี้เดี๋ยวลอง มาได้ก็โดนละโดนละเปียเปิด
อ่า
มาพอผู้ชายนี่ให้ได้เป็นแชมป์เนอะ เดี๋ยวผู้ชายนี่มันหม้อหน่อยเนอะ เอาลุงโดมนั่งกันเลยลุงโดมการละ
พอมันมีวิธี
มาตาผู้ชาย
จับได้การจับไป
มาแหละมาทำเลย มามาแหละเล้งมาแล้ว
และ
มาได้เลย ผู้ชายชนะเลย
เป็นแชมป์มอบด้วย
เอา
เริ่มจับ ไอ้ใจมันยอมเดี๋ยวก่อน
นั่งนั่งเลยครับไอ้นั่งเลย ต่อไปนะครับเป็นการมอบรางวัลนะครับสำหรับนะครับ เกมนะครับ
เกมมหาสนุก
ครับผมเกมมหาสนุกเอาอันนี้พื้เปิ้ลไปเลยเนาะ
ก็ห้าเปีย คือมันนี่ยัง
เอา
ห้าเปีย ห้าเปลี่ยนเสื้อผ้า เป็นชุดสองชุด
อ๋อขอถูกแต่ว่าเปิ้ลเปิ้ลเป็นคนเปิ้ลเป็นคนชนะเนาะ
เออ
แต่คุณ
เออฮะ
คุณ เปียกเขามาก็มาเป็นอย่าง โอ้ยสุแม่เด้อมันรุดมันรุดมันรุดมือมันรุด
ด้วยรองอย่าแตก
ครับผมมันรุดมือที่เอาให้เปิ้ลไปเนาะ
เออเอาไปเลย
ของคุณได้เป็นรางวัลชมเชยครับผม
เออ
สำหรับคนเปียนักโจ๊กไว้กินตอนเมื่อเช้า
เออ
น้ำพริกแดงไว้กินกับแค่หมูอ๋อโอเค
เชฟหมูห้ามหมี
อ๋อเดี๋ยวผมจะจัดการให้โอเคเดี๋ยวนี้พอใจก่อนครับ
พอ
โอเคพอใจเนาะ
อ่า
ท่านต่อไป นี่เป็นอาโคกเนาะ
รองชนะเลิศ
ครับผมอันนี้เป็นผู้ผู้ร่วมเกมผู้ร่วมรายการนะอันนี้เจ้าอานอันนี้คุณต้อมลอกแตก
มาได้มาได้ แลก
ตอนแรก
ก็โคกยา
ครับผมโอเคก็ว่าเปิ้ลจะเอาอันนี้ก็ว่าคุณจะเอา
มันแซ่ เอาแลกเอาแลก
อะไร
ทำไมเอาน้ำพริกแดงแลก อันดมแรกหรอ
ไม่โดนแต่อย่างมาโดนอย่างใช่อย่างว่าเจ็บคนเดียวอ่ะ
ก็มาตกใส่หน้าอก
โอเคจบเกมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเกมมหาสนุกกว่าได้เนอะ
เอาเหนื่อยต้อมบุญ
อย่าไปดามงดราม่ากันนะครับโอเคเอาพอกล้องพอกล้องบายบายเปิ้ล
เอาบายบายครับผม
เอฟซี
บ๊ายบายครับ
มาสนุก
สวัสดีครับ
ได้รางวัลทุกคน
เฮ้
เออ เอาเอา
เฮ้
เอาขอมอบเออมอบมอบถ้วยมอบ
หน้าที่ไปไหน
ปั่นละไอ้เสมาเจ็บก็กินนะ
จะมาแตกด้วยรางวัลเนี่ย
อันนี้นะผมตั้งใจเนอะ
เอาใจมันต้องยอมใจ
อันนี้นะผมตั้งใจ
แพ้มันได้อีกอ่ะ
พึ่งลม
โวยวายเลย
เอาไปใจเลยมันมีปัญหาหรอกเพราะว่าลุงโดมมาร่วมเล่นเกมเออเออมันจับเสียทั้งลูกนี้มันจะเสียค่าซ่อมอยู่ประมาณสองพันปลายลุงโดมมาไปซ่อมคนเดียวใจคนเดียวเลย
ได้มีไฟก็
ไม่ไหวเลย
ฮะ
มาไหวมาไหวมาไหวก็มันไปซื้อใหม่จะมีกับสองพันปลาย
ได้แล้ว ผู้ที่
เออเออ
เอาไปซ่อมเอาไปปัญหามีปัญหา
เออชื่อใหม่เอาชื่อใหม่เอามันส้มแปลงแปลงอย่าแปลง
ก็ว่าเอาแรกน้ำพริกแดงไอ้ใจ
แปลงพื้น
พริกแดงแรก
มันใหม่นี่แปลงถูกอย่างนี้มันเนี่ย
มาเล่น
เออ
แรกว่าเล่น
ได้ดีแต่ดีกูอ่ะ
อ๋อกะ
เออ
ถ้าเขาไปซ่อมนี่บอกคุ้มกะ
บอกคุ้มหรอก
อ๋อ
บอก
เอาไปเอาแม่
อะไรเดี๋ยว
เอา เอาฮือมาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมาไปอ่ะ
เอาฮือ
เออไปบอกวัวเดี๋ยว
แรกน้ำพริกแดง
เอาเปรียวเอามาแลกกันแลก
มา
เอาแลกแดงครับ
เออเอาไปเลย
เอาแลกเอาอี
เลิกเอาเยอะเอาเยอะเออ
เอานี่
เออ
แล้วคุณจะแลกออก
เออเออเออ
เออ
ยอมยอมครับ
แลกอ่ะ
เออ
แลกแล้วคุณไปซ่อมคนเดียวนะ
ยอมครับ เออเออเลยละ
เออ
เอาแล้วการซ่อมมาสองพันป่ายคุณยาวอ่ะ
ว่าเหมาได้ลม เอาน้ำพริกแดงมา เอามาเลย ไป ขิงเข้าขิงไป
เอาบ่เอามาแลกให้มั้
เออมาแลกแล้ว
เออ แล้วยายจำเป็นต้องไปซ่อมเนอะ
เออชอบ
ซ่อมหรอ
สาม สี่ สามสี่